ชาวเมืองเชียงใหม่ไม่ควรพลาด พบกับกิจกรรมสุดพิเศษภายใต้งาน DURAGRES ยกทัวร์โชว์เหนือเจ้า ที่มาพร้อมโปรโมชั่นแบบจัดหนักจัดเต็ม อัดแน่นด้วยกิจกรรมสุดพิเศษ แจกของรางวัลแบบจุกๆ ภายในงาน กระเบื้องราคาเริ่มต้นเพียง 119 บาทต่อตารางเมตร แล้วพบกันที่ร้าน ค.เคหภัณฑ์ จังหวัดเชียงใหม่ วันอาทิตย์ที่ 12 มิถุนายนนี้ ตั้งแต่เวลา 10 โมงเป็นต้นไป รีบหน่อย สินค้ามีจำนวนจำกัด ชาวเมืองเชียงใหม่ไม่ควรพลาด พบกับกิจกรรมสุดพิเศษภายใต้งาน DURAGRES ยกทัวร์โชว์เหนือเจ้า ที่มาพร้อมโปรโมชั่นแบบจัดหนักจัดเต็ม อัดแน่นด้วยกิจกรรมสุดพิเศษ แจกของรางวัลแบบจุกๆ ภายในงาน กระเบื้องราคาเริ่มต้นเพียง 119 บาทต่อตารางเมตร แล้วพบกันที่ร้าน ค.เคหภัณฑ์ จังหวัดเชียงใหม่ วันอาทิตย์ที่ 12 มิถุนายนนี้ ตั้งแต่เวลา 10 โมงเป็นต้นไป รีบหน่อย สินค้ามีจำนวนจำกัด